รถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง ราคาเบาๆ ประหยัดน้ำมันเข้าแล้วนะคะ ใครที่ถามหาอยู่ นี่มาแล้วนะ คันนี้จะเป็นโม mobilio นะคะ เป็นของ Honda นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ค่ะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะ เป็นตัว RS ค่ะคันนี้ คันนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ นี่เขาแต่งล้อแม็กมาแล้ว ล้อแม็กยางดีนะคะ แล้วก็สเกิร์ตรอบคันเลยค่ะ คันนี้จะเป็นสีดำนะ สีสวยค่ะ สีเดิมไม่เคยเกียร์ มีมือจับโครเมียมค่ะ นี่สปอยเลอร์ข้างหลัง นี่ค่ะนี่ตัว RS ค่ะ ท็อปสุดเนี่ยค่ะ RS mobilio เนี่ยค่ะ สวยมากเลยนะข้างหลังเนาะ นี่เจ็ดที่นั่งสามแถวค่ะ เบาะสามารถถอดออกได้นะ สมมุติว่าเราไม่ได้ใช้เบาะข้างหลังเนี่ย เราสามารถถอดเก็บได้ สวยมากเลยนะคันนี้เดิมสนิทนี่ แต่งล้อแม็กตัดโครเมียมดำเนี่ยดำตัดดำโครเมียมนี่สวยมือจับโครเมียมสวยมากเลย เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันค่ะว่ารถเจ็ดที่นั่ง ข้างในจะเป็นแบบไหน ภายในสะอาดมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ เป็นตัวท็อปสุดนะคะ มีฟังก์ชันพวงมาลัยเนี่ยค่ะ มีจอนะคะ ใส่จอมาให้ด้วย เกียร์ออโต้ค่ะ เนี่ยที่เสียบสาย เอ่อ power back power เนี่ยค่ะ ที่เสียบที่จุดบุหรี่ ยู เอส บี ค่ะ สวยมาก ภายในคอนโซลคอนโซลสะอาดค่ะ แอร์แบ็คคู่นะ หลังคาสะอาดมากเลย แล้วก็มีแอร์ แอร์ตรงหลังคาด้วยนะ สวยมากสะอาดมากค่ะหูนี่เบาะกำเบาะกำมะหยี่ตัดลายด้วยสีฟ้าสวยค่ะ คอนโซลไม่มีรอยขีดข่วนเลย แผงประตูก็ไม่มีรอยขีดข่วนค่ะกระจกไฟฟ้าสวยมากคันนี้เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันเนาะว่ามันจะกว้างไหม ข้างหลังกว้างนะโอ้แล้วเบาะสะอาดมากเลยอ่ะ นี่ไงแอร์เห็นไหมโอ้ยเย็นเจี๊ยบเลยปรับระดับได้ นั่งสบายค่ะ ใครที่หารถครอบครัวอยู่ค่ะ แนะนำคันนี้เลยนะ ราคาเบาๆด้วย แล้วก็เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ด้วยนะ ประหยัดน้ำมันค่ะ แล้วก็นี่นั่งสบายมากเลย กว้างมากข้างหลังอ่ะ แล้วก็เบาะสะอาดมากเลยนะคะ ว่าไม่ต้องกลัวเลยนี่ แล้วเขาใส่เออแผ่นรองอะค่ะ แผ่นรองกันเปื้อนมาสะอาดมากกิ๊บเลยแหละคันนี้ สั่งพับได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นลงสะดวกด้วย สวยมาก เหมือนเหมือนรถใหม่เลยอะน้องๆ ป้ายแดงเลยแหละคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน นี่ เราไปชมห้องเครื่องกันนะคะ นี่ ใส่กิ๊ก เงาวับ เครื่องเดิมนะคะ สะอาดมากค่ะน็อตไม่เคยขยับเลยนะคะ เส้นตะเข็บเดิมนี่แผ่นมอกไม่เคยแกะนะคะ สะอาดมาก หูยเครื่องเหมือนใหม่เลยอะ กิ๊กเลยอะ สวยจริงๆคันนี้ รับประกันนะคะรถที่ร้านเรารับประกันเลยทุกคัน ไม่มีชนไม่ติดแก๊สไม่น้ำท่วมค่ะ รับประกันได้เลย คันนี้จะอยู่ที่ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีประกันภัยค่ะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ส่งแค่ เจ็ดพัน กว่าๆเองค่ะคันนี้ ถ้าใครสนใจทักสอบถามโอมาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย